ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มารีวิวนะครับผม W. Weghorst นะฮะ โอเค W. Weghorst นะฮะ ก็เป็นกองหน้าคนใหม่ของแมนยูนะ และฟอร์มดีอยู่นะ ช่วงนี้อายุ 30 ปีนะครับผม นะ Weghorst เป็นตัวที่ใช้ Nominating 4 ดาวในการแลกนะครับผม แต่ค่าพลังมันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ โอเค สไตล์ก็จะเป็นตัวพักบอลนะครับผม พักบอลหาช่องยิงเองนะฮะ สไตล์นี้ stat นะฮะทางเกมรุก 87 ball control 76 เลี้ยงบอล 69รวมกับตัว 71ก็คือเลี้ยงบอลเทพไม่ได้เลยนะครับผมแต่หาช่องดีนะ วิ่งหาช่องดีส่งสั้น 64 โคตรน้อย จบสกอร์ 84 ลูกโหม่ง 88 อ่ะ ยิงได้โหม่งได้นะฮะความโค้งไม่ได้ speed ไม่ได้ พลังการยิง 82 กระโดด 72 นะฮะแข็งแกร่ง 87 balance 67 แล้วก็ stamina 78 เด่นๆก็ 2 อย่างก็คือเรื่องยิง แล้วก็ลูกโหม่งนะครับผม skill ฮะมี skill โหม่งมาแล้วมี chop chip บอลนะครับผมนะมีชิปบอลมียิงลูกพุ่ง ยิงท่ายากเล่นบอลจังหวะเดียวนะจุดโทษเรียกฟาวล์ลูกอากาศเล่นได้ดีกัปตันแล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดีนะครับผมหลักๆก็มี skill โหม่งกับ skill ยิงนี่แหละนะฮะ skill โหม่ง skill ยิงแล้วก็ skill ลูกอากาศนะครับผมโดดสูงนะสายเปิดว่าไงหาตัวเปิดดีๆนะครับผม หาตัวเปิดดีๆนะโอเคไปจับลงสนามดีกว่านะครับผม W. Weghorst นะฮะโอเค W. Weghorst นะฮะไปลงสนามดีกว่าโอเคเกมแรก สำหรับ
Well, a very good evening to you wherever you are.
W. Weghorst นะครับ
I do hope that you can join me in appreciating this
ผม นี่ก็ ไม่เคยใช้งานมาก่อนเหมือน กันนะฮะ
beautiful evening. A night that is
ก็เลขไว้ก็นานแล้วนะ
absolutely ideal for a game of football.
เลขไว้นานแล้ว นะ ไม่ได้เล่นนะ โอเคมา
The scenes here really are something.
นะกองหน้าแมนยูครับผม
A beautiful picture under the floodlights.
คนนี้ น่าจะ
Traffic and transport round here,
ทำได้ดีไหมไม่รู้ว่ะ ค่าพลังมันก็ไม่ได้เยอะไง
not the kindest,
บูเลได้แค่
but regardless of that, the fans have found a way of getting here.
93 มันก็ ผมว่าแต่มันก็มีทีเด็ดของมันอะนะครับผม
There is a sense of theatre on wing.
มาที่เวคอนครับผมตักส้นมา ให้
Really aren't convincing right now.
เจซุสรอ
It has to start in defence.
แล้วแทงลูกนี้ถึง
The ball tends to Michael.
ไม่ได้ยิงนะครับผมแม่มาที่ เจซุสเหมือนเดิม
Pointed with that. Now it's Gabriel Jesus.
เอาค้างก่อน มาที่ เวคฮอสอุ้ยเตะบอลยาวไปอีกนะครับผม
Here's Son Heung-min.
โอ้โห
And the counter is on.
ผมว่ายากอยู่นะ มา
That's a risky ball into space.
ได้บุกอย่าง ต่อเนื่องครับผมเวคฮอสฝากเจซุสถึง
Pass is short and sharp.
แทงได้
And it's been taken straight back.
ยิงโอ้ โห ช้า มันช้านะครับผม ตัวใหญ่แล้วก็ช้าผมว่านะเวคฮอสมาที่เจซุสครับผม มาที่เวคฮอสนะ
Now it's Weghorst.
กลับไปก่อน กลับไปก่อนปีกไม่ขึ้นเลยเว้ย
Conte.
ปีกไม่ทำงานเลยเกมนี้ มาที่เวคฮอสครับผมไปนู่นก่อน
Passing is crisp and sharp.
คืนโอ้โหคืนติดข้างตัวเองอีกนะฮะ มาเวคฮอสวิ่งวิ่งวิ่งแต่ไม่ สุดว่ะ
Nice little ball through.
ผมว่ามันช้า ว่ะ
Communication breakdown there, it seems.
เวก ฮอสก็ยังไม่ถึงบอล นะมาที่ ซอนฮุงมินนะผมเข้ากลางเวกฮอสยิงซ้ายไม่ถึงอีก
Son Heung-min gets away from his opponents.
ป้อนให้ทุกวิธีครับ
That's going to go a long way.
ผมและป้อนแต่ละลูกเนี่ยสวยเหมือนกันนะโอ้ยังไม่ได้ยิงเลยฮะ
Di Maria. Left on it.
โอเคจบเกมครึ่งแรกครับผมก็
And it's half-time here.
มัน กึ่งๆว่ะเหมือนจะได้ยิงแต่ก็โดนตัดก่อนนะครับผม
Both sides have drawn blanks, toiled at times, but it's not been a bad game by any means.
เหมือนมัน ช้าไปก้าวหนึ่ง นะฮะ เวกฮอสส่วนลูกกาอากาศยังไม่ได้ลองนะครับผม
How's the first half compared with your expectations? Well, this has proved a very frustrating day so far, especially for the strikers.
ยังไม่มีโอกาสได้เปิดโหมก นะแต่ลูก ส่งบอลต่อเท้าเนี่ย
Nothing has been created for them.
มันยังไม่ ถึงแต่หาช่องดีอยู่นะ
Service has been extremely poor.
หาช่องดียืนดีอยู่นะครับผมแต่เวลาจะยิงเนี่ ยเหมือนมันช้า
So they head in no further forward.
นะครับผมไม่ได้ยิงตุ้มไง
The score here, still
มัน รออะไรไม่รู้
0-0.
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมมาเกมครึ่งหลังนะครับผมน่าจะดีกว่าเดิมอยู่แหละแต่ส่งบอลก็
At least there's always
ยังได้อยู่แล้วนะก็ไม่ได้แย่นะครับผมส่งบอล
Defences are doing what they should.
สองมินะเอ้าล้ำ หน้าไปแล้วมาที่เวกฮอสครับผมโอ้ยลูกนี้
It's going to take final ball not quite right. His teammates are irritated at that.
จังหวะคนจะได้ก็ จ่ายพลาดกันเนาะ ไม่ เข้าใจนะเตโอครับผม
That's really good play. Pretty loose pass.
มีคนวิ่งไหมมีดิมีอยู่แล้วคนวิ่งอ่ะแต่คนยิงอ่ะอยู่ไหน
Weghorst.
ฝากให้เลมพาร์ดคืนยิง
Lampard.
เบานะครับผม ลูกนี้ค่อนข้างเบา
And collective relief take.
มากๆเลย สองมินะไป บอลขึ้นหน้าก่อน
Son Heung-min looking to penetrate opposition lines.
มาที่เวกฮอสก็ยังไม่ถึงฮะโดนตัดก่อน
The thought
เวกฮอสเหมือนเดิม
that definitely had the element of surprise to it.
ฝาก ไปให้ซอน มาเวก ฮอส
Clearly came in when no one was expecting it, and it was drilled.
ไม่ถึงว่ะ นะต้องเล่นแนวไหนวะเนี่ยถึงจะเข้ามือ
Yeah,
เหมือนเกมจะหลุดว่ะ นะเหมือนเกมจะหลุดว่ะนะครับผมโอเค นะหลุดเฉย ก็เป็นเกมแรกที่ผมว่านะ ที่เห็นเด่นๆก็คือหาช่องดีแล้ว หาช่องดีแล้วแต่จังหวะยิงเนี่ยผมว่ามันช้าว่ะความเร็วไม่เกี่ยวนะคือจังหวะแบบจะยิงอ่ะเหมือนมันช้าไปก้าวหนึ่งนะครับผมเหมือนมันช้าแล้วมันแบบ ไม่ค่อยพริ้วว่ะ มันจะยิงก็ยากนะครับผมแต่หาช่องดีหาช่องดีลูกอากาศเกม2ดีกว่านะครับผมไปเดี๋ยวค่อยลองกันนะโอเคผม มา
Well, good evening wherever you are on this most pleasant evening.
เกมที่ 2 สำหรับเวลเวก ฮอสนะครับผมเกมแรกเนี่ย
Hello, everybody.
รู้สึกว่า
There's been a terrific atmosphere here.
มันหาช่องดีอยู่นะแต่มันช้าๆนะครับผมมันช้าๆ
There is expectation, excitement,
มัน
and it has built nicely in these idyllic conditions,
ไม่ถึงบอล อะ นะครับผมที่ว่าจะยิงจะเหยียดขายิงเนี่ ยโดนตัดตลอด
conditions which are certainly playing their part, and an awful lot of people
นะฮะมาที่ เวกฮอสครับผมไฟให้เจซุส
gathering to get through the gates.
แทงมาฝั่งนี้ก่อนนะเอ็มบัปเป้ครับผม
But regardless of that, there's a great feel here
บัปเป้ เจ ซุส
and much excitement for the game ahead.
ดึงไปก่อนดึงไปก่อนอยู่ไหนไม่รู้นะครับผมเวกฮอสมาอยู่นี่ฮะอยู่ นี่ไง
Certainly this is a very, very impressive venue, quite a sight to behold.
เท้าขวา คือเบียดมาบังนั่นแหละจังหวะยิงผมว่ามันยังช้าอยู่ดีป่ะ
And as you can see, we've already started here.
มันเหยียดขา ช้าป่ะผมว่า นะฮะอาจจะว่ามันตัวใหญ่เกินไปหรือเปล่าก็เลยไม่ค่อยเข้ามือสักเท่าไหร่อ่ะได้บอลอย่างงี้แทงมาลูกนี้
Now it's Weghorst.
กูกดยิงไปตั้งนานแล้ว นะครับผมมาที่เวกฮอสนะฝากให้ดิมาเรียก่อน
And it's Di Maria.
คืน ไม่ตอกส้นป่ะ
Weghorst.
น่าจะไม่มี skill นะครับผมจ่ายมาลูกนี้สวยนะครับผมแต่
Ball. Di Maria.
ไม่ถึงนะครับผม แหม
That's
ที่เวกฮอสเฮ้ยมีคนวิ่ง ไปดีไปดีโอ้โดนชนกระแทกไปหนึ่งทีอู้เสียหลักไปเลยนะครับผม
That is pretty much the end of that.
ดิมาเรียฮะ
Di Maria.
ไปที่เวคฮอสยกมาลูกนี้เอาไปได้ไปได้เปิด
Now it's Weghorst. He's shifting through the gears here.
ขึ้นมงโอ้โหไม่ถึง
Well, it's deliberate errors like that.
ยกมาที ก็ยังไม่ได้ครับผม
Defenders just can't get themselves set.
โอ้โห เหมือนมงวืดว่ะ นะฮะเวคฮอสมา เปิดมุมลูกนี้ อาจจะได้โขกสวยๆก็เป็นได้นะครับไม่ถึงใครเลยนะครับผม
Is there to heave it away.
ดิมาเรียบอลมาดิมาเรีย วน
Oh, sweet feet.
คลิก ไป ได้ เปิดเป็นเจซุสโอ้โหไม่เข้าไม่เข้าจริงๆด้วยนะครับผมที่เวคฮอสครับผมลองจ่ายดูไม่ถึงนะปั๊มมาได้ ไปนู่นก่อนแล้วกันดิมาเรียครับผม ไป
Out to the left flank.
อังเคลดิมาเรีย ไม่ไหวว่ะมาที่เจซุสครับผม
Passing is crisp and sharp.
เวคฮอส ไปนู่นตอกส้นไม่ถึงไม่แม่น ว่ะ
Promising, but the final ball is just not quite right.
ยังไม่โดนใจเหมือนกันนะ
Edge and not get picked out.
มาที่เวคฮอสอีกแล้วไป อ้าวจะคืนให้เวคฮอสไปถึงดิมาเรียเฉยเลยมาที่เวคฮอสนะผม
It's going to be first to this.
ปัดกลับมา ให้เจซุสเท้าซ้ายเปิดไป
Calhanoglu.
เวคฮอสโคตรช้า
Out to the left.
โอ้โหไม่ทันว่ะมันช้ามากเลยว่ะ
Latch onto this.
นะฮะจบครึ่งแรกผมว่าโอ้
It's going to be the final action of the first half.
ไม่ ค่อยเข้า ทางผมเท่าไหร่
So now the team has broken through,
สไตล์นี้นะ ครับผม มันเป็นสไตล์ตัวพักบอล
trying.
แล้ว
It
แล้วพักบอลแล้วจ่ายไม่ ดีนะมันก็เลยแบบ
up to now, but still.
เป๋เหมือนกันนะ ลูกมงเปิดให้ก็ยัง
So they head in
ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
forward.
ยิงก็ช้าผมว่ามันยังว่ะ
0-0. Again.
ผมว่ายังว่ะคนนี้
0-0 then,
ยังไม่เข้าที่เข้าทางสำหรับ
underway.
ส่วนตัวผมนะคนอื่นอาจจะเล่นได้ก็ได้นะแต่ผมไม่ได้ว่ะมาที่เจซุสผม
Oh, he's enjoyed that.
แทงลูกนี้หลุดไปเลยแต่ช้ามากครับผม
The contest.
ต้องให้ถึงก่อนโอ้โหไม่ไหวจริงๆ
Romero
ช้ามากฮะเจซุสลูกนี้
certainly playing with an intense focus.
แหละ ขอโล่งๆไม่ถึงอีกโอ้โหคือมุมมันค่อนข้างที่จะคือหาช่องอ่ะดีนะ
Possession came with
หาช่องดีมากๆเลยแหละนะแต่โอ้โหมันช้านะครับผมมาเวคฮอสฝากให้คานาโนกลูครับผม
What is it though that makes it much more than that? A difficult moment he simply had to deal with.
เวค ฮอส ก็ยังไม่ได้นะดิมาเรียดักได้ไปให้เจซุส
Gabriel Jesus.
มาที่ดิมาเรีย ฝากเวคฮอส
Now it's Di Maria.
แทงไปเลยละกันโอ้โหเกือบหลุด นะโอ้โห มา ที่
Well into the second period, it is still anyone's game.
เจซุส มาเวคฮอส ดิมาเรียรออยู่แล้วไปลูกนี้
Left his man.
คืนขวาโอ้ยไม่เข้าอ้าว
Is it in?
โอ้โห
Goal.
อะไรครับผมมันค่อนข้างเบาเหมือนกันลูกยิงนะแต่ลูกนี้ไปชนลูกชอเข้าไป เองนะครับผม
Oh, it's an unusual turn of events.
แต่หาช่อง ดีนะเวคฮอส
It was an honest attempt to help out.
นะดีจริงๆก็คือหาช่อง ว่ะ
Suppose it can happen to anyone.
วิ่งขู่วิ่งไม่หยุดอะแต่มันช้าแค่นั้นเองนี่ลูกเนี้ยดีนะ ฮะยิงดีแล้วแต่ติดเซฟครับผมนะจะบอกว่าได้หนึ่งลูกก็ไม่เชิงนะฮะ เป็นการทำเข้าประตูตัวเองนะครับผม
Crazy confusion, but they all count.
ดิมาเรีย
Look, often chances are hard to come by in these games.
เวค ฮอส ไปก่อนละกันนะครับผมดิมาเรียลูกนี้ แหละ
It takes to make the difference.
ลูกนี้แหละ เปิด
Here comes the cross.
จะเปิดให้เวคฮอสนะฮะ
Shaw knocks it away.
เวคฮอสอยู่นี่เข้าในลูกนี้ขวา มันยิงแปลกๆว่ะ
Oh, terrific save from the keeper.
มันยิง แปลกๆว่ะ
Weghorst Simply didn't do.
มาให้เจซุสครับผม ตอกส้นมาเวกฮอส จ่ายเอาดีกว่าจ่ายดีลูกนี้
Weghorst fiddles it through.
จ่ายดีแต่
Gabriel Jesus.
เจซุสไม่ไหวเวกฮอสก็ไม่ถึง <laughs> นะ
There's a game to bed,
มาที่ดิมาเรียครับผม
but will they?
ตรงกลางมาที่เจซุสอุ้ยโดนปั๊มเสียเลย
And how many more chances can they realistically expect now?
มาที่เจซุสเหมือน เดิม มาเวกฮอสเอ้าจ่ายยัง ไงวะเนี่ย โอ้โห เอาได้เฉยได้เฉยไปดี
Now it's Mbappe.
เอ็มปาเป้ปาเป้ปาเป้ยังช้าคิดดู
He's got away. There will be 1 minute added time.
โดนวิ่งแซงกันหมดนะโอเคจบ เกมที่ 2นะ
So that's it.
ครับ ผม
It is all over.
เวกฮอสนะครับผม
Terrific contest. It really might have tipped either way.
ถ้า สายแมนยูอ่ะคงจะชอบ
The margins were tiny,
แต่ถ้าจับลง
just a goal in it.
เล่นจริงๆอ่ะ ผมว่ายังไม่ค่อย
But that was enough. Di Maria, voted man of the match, and deservedly so.
ไหว นะจริงๆ นะ ถ้าเป็นแฟนแมน ยูอ่ะคงจะชอบ คงจะเล่นคงจะแบบ
Your final thoughts, Jim? Well, it was engaging, if not the end of your single encounter, and importantly,
ชอบอ่ะเพราะว่ามันเป็นแมน ยูไงแต่ถ้าให้ลงเล่นจริงๆอ่ะ ผมว่ามันยังไม่ไหววะ
it offered the right relief.
ยังไม่ไหวอ่ะจริงๆนะมีโอกาสหลุดแต่โอ้โหก้าวขากว่าจะได้
That's it for tonight's match. So it just remains for me to thank Jim Beglin alongside me
มีโอกาส ยิงก็ ไม่คม ผมบอกเลยว่ายังไม่
and to wish you all
คม
a very good evening.
ถึงจะ80 บวกๆก็แต่โอ้โหทรงการยิงผมว่ายังไม่ได้ที่เด่นๆจริงก็คือหาช่อง วิ่งหาช่องโคตรดี ที่เด่นๆเลยนะหาช่องโคตรดีนะครับผม เวคฮอสแต่ก็ถ้าเป็นแฟนแมนยูก็โอเคนะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับรีวิวเวลเวคฮอสนะฮะก็ลองใช้กันดูอาจจะผมใช้ไม่เป็นหรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ต้องตามค่าพลังก็คือด้วยตันแค่90มันก็ไม่ได้เยอะอะไรก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะนะครับผมแต่หาช่องดีนะหาช่องดีจังหวะจบสกอร์ก็ต้องจับจุดเอาเองนะครับผมมันไม่ได้คมขนาดที่จะแบบยิงโป้งเข้ายิงเป้งยิงเป้งเข้าอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็ช้าด้วยนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's